STEM Art Print ศิลปะสร้างสรรค์เสริมพลัง Soft Skill
การพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 จำเป็นต้องเน้นทั้งองค์ความรู้ ทักษะกระบวนการคิด และทักษะชีวิตควบคู่กัน โดยเฉพาะการเสริมสร้าง Soft Skill ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถปรับตัวทำงานร่วมกับผู้อื่น และแสดงศักยภาพได้อย่างเหมาะสม ในบริบทของโลกยุคใหม่ การจัดการเรียนรู้แนวบูรณาการ จึงเป็นแนวทางที่ตอบโจทย์การพัฒนาอย่างรอบด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การบูรณาการแนวคิด STEM เข้ากับศิลปะ ซึ่งช่วยจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ และการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง นวัตกรรม STEM Art Print ศิลปะสร้างสรรค์ เสริมพลัง Soft Skill เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการลงมือทำ Learning by Doing โดยใช้กระบวนการพิมพ์ภาพในรูปแบบที่แปลกใหม่และสร้างสรรค์ บนผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น หมวก กระเป๋าผ้า เสื้อ รองเท้า หรือวัสดุอื่น ๆ ที่สามารถนำไปใช้หรือจำหน่ายได้จริง กระบวนการเรียนรู้ในกิจกรรมนี้ ได้เชื่อมโยงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์ เข้ากับศิลปะอย่างลงตัว ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ทดลองคิดวิเคราะห์ ออกแบบ และสร้างสรรค์ผลงานด้วยตนเอง นอกจากผลลัพธ์ด้านชิ้นงานและผลิตภัณฑ์แล้ว นวัตกรรมนี้ยังมุ่งเน้นการพัฒนา Soft Skill ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการทำงานในอนาคต อาทิ ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นทีม ความรับผิดชอบ การสื่อสาร และการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ซึ่งล้วนเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของพลเมืองในยุคดิจิทัล อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังแนวคิดการสร้างคุณค่าและอัตลักษณ์ผ่านงานศิลปะ ที่สามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ด้วยตนเองได้อย่างยั่งยืน